Football History คลิปนี้ขอเสนอ มานูเอล อูการ์เต้ จากอดีตเล่นกองหน้า สู่ปัจจุบันไล่หวดคู่แข่งกลางรับขาโหดคนใหม่ของแมนยู มีจิตวิญญาณนักสู้ ทัศนคติไม่ยอมแพ้ เป็นขาโหดประจำทีมชาติสมฉายา ร่างกายแข็งแกร่ง เข้าปะทะดุดัน เข้าบอลไม่เกรงกลัว เป็นนักเตะพันดุสาย hard man เริ่มต้นชุดเยาวชนด้วยการเป็นกองหน้า แต่ปัจจุบันหันมาไล่หวดกองหน้าฝั่งตรงข้ามซะงั้น มานูเอล อูการ์เต้ ริเบโร เกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันหนึ่ง ในเมืองมอนเตวิเดโอ เมืองหลวงของประเทศอุรุกวัย เขามีชื่อเล่นว่ามานูครับ เป็นลูกคนสุดท้อง โดยมีพี่ชายหนึ่งคน เขาเติบโตขึ้นมาจากบริเวณลาโกมาในย่านซิวดัดเดลาคอตตาซึ่งเป็นย่านที่ครอบครัวของเขาปักหลักอาศัยอยู่ที่นั่น โดยครอบครัวของเขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากนะครับ แต่กลับเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่ดี มีพ่อแม่ที่คอยสนับสนุนลูกๆทุกอย่าง ไม่ว่าพวกเขาอยากจะเติบโตมาเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งพี่น้องอูกาเต้ก็ชอบเล่นฟุตบอลด้วยกันเป็นชีวิตจิตใจครับ แล้วชายผู้เป็นน้องก็เริ่มหลงใหลในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก เขาได้สัมผัสประสบการณ์การแข่งขันฟุตบอลเป็นครั้งแรก ด้วยการเข้าไปฝึกซ้อมกับทีมในท้องถิ่นที่มีชื่อว่าซิตี้พาร์ค โดยเริ่มเล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้าครับ แล้วใช่ครับ เขาเป็นกองหน้าในระดับเยาวชน เพราะมีทักษะและเซนส์การเล่นฟุตบอลที่โดดเด่นกว่าคนอื่นๆ ถึงขั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในตอนนั้น เขาจริงจังในการเล่นฟุตบอล และฝึกฝนทักษะของตัวเอง จนได้รับการติดต่อจากแมวมอง และมีโอกาสได้ย้ายไปทีมที่ใหญ่ขึ้น อย่างเซนโทรแอตเลติโกเฟนิกซ์ซึ่งเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานร้อยกว่าปี แล้วเส้นทางอาชีพของอูกาเต้ก็เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับ เขามีความสามารถที่ทำได้ทุกอย่างในสนาม จากที่เล่นเป็นกองหน้า เขาถูกจับเปลี่ยนตำแหน่งให้มาเล่นกองกลางแบบ box to box เต็มตัว ซึ่งเหตุผลที่เขาถูกเปลี่ยนมาเล่นกองกลาง นั่นเพราะว่าตำแหน่งนี้สามารถประสานกันระหว่างกองหลังกับกองหน้าได้ โดยมีเขาเป็นตัวเชื่อมในแดนกลางนั่นเอง เพราะด้วยคุณสมบัติที่เขามี ความเป็นผู้นำที่เอ่อล้นออกมาของเจ้าตัวทำให้เขาสามารถควบคุมเกมตรงกลางสนามได้ดีกว่าตำแหน่งอื่นๆ เขามีจิตวิญญาณนักสู้ที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ จนก้าวขึ้นมาร่วมทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบห้า ปี สองร้อยสามสิบสาม วัน ทั้งยังทำลายสถิติเป็นนักฟุตบอลที่อายุน้อยสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ได้ลงเล่นในฟุตบอลอาชีพของประเทศอุรุกวัย ซึ่งแม้ว่าในช่วงแรกเขาจะยังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนัก แต่มันคือการประสบความสำเร็จขั้นแรกของเขาเท่านั้นในเส้นทางอาชีพครับ เขาค่อยๆเก็บประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่มาเรื่อยๆ จนผ่านมาราวๆสามปี เมื่อเข้าสู่อายุได้ สิบแปด อูกาเต้ได้โอกาสลงสนามมากขึ้น แล้วเท่านี้มันยังไม่พอครับ เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชุดใหญ่ของฟินิกซ์ภายใต้การนำทีมของฮวนลามอนคาราสโก พร้อมได้รับการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ด้วยพรสวรรค์ที่เหลือล้นของเขา เขาได้รับหน้าที่กัปตันทีมตั้งแต่อายุยังน้อย มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าเขาถูกกำหนดให้ก้าวไปสู่เส้นทางอาชีพที่น่าประทับใจแน่นอน ซึ่งเส้นทางอาชีพของอูกาเต้ก็เป็นแบบนั้นครับ เขาถูกเรียกให้ติด ยี่สิบสาม คนในรายการพีโอลิมปิกโซนคอนเมโบประจำปี สองพั พันยี่สิบ ทั้งยังมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมชาติอุรุกวัยคว้าอันดับสามมาครองได้แม้จะไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักก็ตามแล้วด้วยผลงานขนาดนี้ครับกับทั้งทีมชาติและสโมสรมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะได้รับความสนใจจากสโมสรต่างๆในยุโรปโดยเฉพาะสโมสรในลีกโปรตุเกสแล้วก็เป็นฟามาริเกาครับทีมในลีกสูงสุดที่คว้าตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมเซ็นสัญญากัน ห้า ปีด้วยกันซึ่งการออกจากสโมสรเซนโทรแอตเลติโกฟินิกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาเลยครับเพราะนี่คือสโมสรที่ถือว่าเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จของอูกาเต้ในเส้นทางอาชีพฟุตบอลเลยก็ว่าได้ซึ่งการย้ายมาที่สโมสรฟามาริเกาเขาก็ได้ลงสนามทันทีครับโดยเป็นการประเดิมสนามบนแผ่นดินยุโรปครั้งแรกในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เกมชนะซานต้าคาร่า สองศูนย์ แม้ว่าจะกระท่อนกระแท่นในช่วงแรกแต่เขาก็ปรับตัวเข้ากับลีกโปรตุเกสมาได้จนเป็นตัวจริงมากขึ้นครับและถูกใช้งานทุกตำแหน่งในแผงกองกลางกลายเป็นมิดฟิลด์ที่ได้รับการจับตามองที่สุดคนหนึ่งในลีกโปรตุเกสซึ่งก็ผ่านมาไม่นานครับแค่หกเดือนเมื่อเข้าสู่ช่วงตลาดซัมเมอร์เขาถูกสโมสรชั้นนำในลีกจับตามองและต้องการตัวมาร่วมทีมเป็นอย่างมากซึ่งก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนที่ได้ตัวเขาไปครอบครองด้วยค่าตัวประมาณ หกจุดห้า ล้านยูโรแต่การย้ายมาทีมที่ใหญ่ขึ้นมันก็แน่นอนครับโอกาสในการลงสนามมันก็ยากขึ้นไปด้วยเขาต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของเจ้าปริญญากลางรับที่เป็นตัวหลักประจำทีมแต่เมื่อผ่านมาไม่นานครับเหมือนว่าโชคชะตามันจะเข้าข้างอูกาเต้ซะอย่างนั้นเมื่อปาริญญามีอาการบาดเจ็บทำให้ตัวของอูกาเต้ได้รับโอกาสลงสนามแทนแล้วสิ่งที่น่าสนใจของเขาคือการยิงประตูแรกของเจ้าตัวครับเกิดขึ้นในเกมที่เจอกับฟาเมริเกาสโมสรเก่านั่นเองทั้งยังลงสนามมาในฐานะตัวสำรองของปาริญญาอีกด้วยหลังจากนั้นเขาก็คว้าโอกาสนั้นเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นครับสามารถขึ้นมาเป็นตัวหลักในแผงมิดฟิลด์ให้กับทีมได้มันเลยทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนตัดสินใจปล่อยตัวปาริญญาไปให้ฟูแล่มและเปิดทางให้อูกาเต้ได้เป็นตัวหลักของทีมจริงๆจังๆซึ่งผลงานของเขาก็ทำได้อย่างสุดยอดครับเขาคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสรมาครองในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการตอบแทนการทำงานหนักของดาวรุ่งคนนี้ส่วนในฤดูกาลต่อมา สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อูกาเต้ก็ยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและเป็นตัวหลักของลิสบอนครับภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างรูเบน อโมริมเขาทำสถิติเป็นนักเตะที่เข้าสกัดมากที่สุดในลีกโปรตุเกสที่จำนวน เก้าสิบแปด ครั้งทั้งในฟุตบอลยุโรปรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขามีจำนวนการเข้าสกัดทั้งหมด สามสิบสี่ ครั้งซึ่งมากที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มโดยหนึ่งในจำนวนนั้นครับคือเกมที่สปอร์ติ้งเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ สามศูนย์ เขามีสถิติแท็กเกิลเกมนั้นเกมเดียวทั้งหมด สิบสอง ครั้งซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วพอจบฤดูกาลนั้นครับเขามีหลายทีมที่ให้ความสนใจอย่างมากโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกทั้งเชลซีอาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลแต่ก็เป็นทางเปแอสเชครับที่กำลังมองหากองกลางตัวรับเข้ามาเสริมแกร่งอย่างจริงจังพวกเขาต่อสู้กับเชลซีอย่างดุเดือดที่สุดก่อนที่สุดท้ายอูกาเต้จะตัดสินใจย้ายไปเปแอสเชครับเพราะเขามองว่าที่นั่นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในวัยนั้นและยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยทันทีแต่เส้นทางที่เขาเลือกนี้มันก็อาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดครับเมื่อหลุยส์เอริเก้กุนซือเปแอสเช ใช้งานเขาในลีกแค่ ยี่สิบห้า นัด โดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ยี่สิบเอ็ด นัด เพราะการทำทีมของกุนซือชาวสเปนคนนี้ ชอบกองกลางที่เล่นบอลกับเท้าได้ดี สามารถแจกจ่ายบอลสั้นบอลยาวได้ ตามสไตล์ติกี้ตาก้า หรือเป็นตัวคุมจังหวะแนวแนวชั้นเชิง แต่จุดเด่นของอูกาเต้ครับ เขาเป็นนักเตะสไตล์เกมรับ เน้นเข้าปะทะสกัดบอล ร่างกายแข็งแกร่ง วิ่งไล่ได้ตลอดทั้งเกม เขามีความโดดเด่นในการ pressing แย่งบอล ซึ่งไม่ใช่สไตล์แท็กติกของเอริเก้ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นครับ ทุกนัดที่เขาได้ลงสนาม อูกาเต้ก็ยังฝากผลงานเอาไว้ในลีกฝรั่งเศส โดยการเป็นนักเตะที่เข้าสกัดบอลมากที่สุดในลีกเอิง ที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง และในขณะเดียวกัน เขายังมีสถิติจ่ายบอลแม่นยำสูงสุด เก้าสิบเอ็ดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งแย่งบอลกลับคืนมาได้ แปดจุดหนึ่งสาม ครั้งต่อเกม ตัดบอลได้อีก หนึ่งจุดเก้าหก ครั้งต่อเกม ซึ่งถือเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ แต่ถึงกระนั้นเมื่อไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของผู้เป็นกุนซือ การย้ายออกมาจากจุดที่ลำบากใจตรงนั้น ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รอสบโอกาสคว้าตัวเขามาตลอด ตั้งแต่สมัยที่อยู่สปอร์ติ้ง ก็จัดการรีบคว้าตัวอูกาเต้มาได้สำเร็จ ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร พร้อมสัญญาอีกยาวๆ เพื่อทดแทนการออกไปของแม็กโทมิเน่ที่เอริกเทนฮากตัดสินใจปล่อยไปให้นาโปลี และนำเข้าเขามาช่วยเหลือหรือทดแทนคาเซมิโร่ที่ดูเหมือนจะโรยลาแล้ว และยืนระยะยาวๆไม่ได้แน่ๆ การเซ็นอูกาเต้มาครับจะช่วยปิดจุดนี้ได้อย่างแน่นอน เขาเคยถูกสื่อในบ้านเกิด ยกว่าเป็นคาเซมิโร่แห่งอุรุกวัย โดยสไตล์การเล่นที่คล้ายกัน ในสมัยที่กองกลางบราซิลรุ่งๆ ทั้งอูกาเต้ยังมีพละกำลังเหลือล้นครับ เขาวิ่งได้ตลอดทั้งเกม คอยอ่านเกม ดักจังหวะเข้าสกัดการเล่นเกมรุก หรือสวนกลับของฝั่งตรงข้ามได้ เขามีความแข็งแกร่ง ดุดัน เป็นนักเตะพันดุสาย hard man เข้าบอลไม่กลัวเจ็บแม้แต่นิดเดียว เขาเป็นนักเตะที่หาได้ยากมากๆของยูไนเต็ดในยุคนี้ ซึ่งการเข้ามาของอูกาเต้ครับ เราต้องให้เวลาเขาในการปรับตัว เพื่อเข้ากับจังหวะเกมที่เร็วขึ้นของพรีเมียร์ลีก เพราะเจ้าตัวย้ายเข้ามาในวันสุดท้ายของตลาด ไม่ได้ pre-season กับทีมเลย เขาอาจจะยังไม่ได้ลงสนามเลยก็ได้ในช่วงแรก แต่ถ้าดูจากฟอร์มของคาเซมิโร่นัดล่าสุดครับ ก็ไม่แน่ว่าเทนฮากจะอดทนฟังเสียงก้นด่าของแฟนบอลว่าควรให้ใช้อูกาเต้ลงเลยได้ไหม ซึ่งสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่กุนซือผีแดงนั่นแหละครับว่าจะใช้เขาเลยไหม แต่เชื่อเถอะครับว่าอูกาเต้จะเข้ามาเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลแน่นอน เขาถึงขั้นขอย้ายทีม และเข้าไปคุยกับบอร์ดของเปแอสเชให้ลดค่าตัว เพื่ออยากย้ายมายูไนเต็ดให้ได้ ผมโคตรตื่นเต้นเลยจริง ผมอยากลงสัมผัสสนามในตำนานอย่างโอลด์แทฟฟอร์ดเหลือเกิน ในฐานะผู้เล่น ผมตื่นเต้นและกระตือรือร้นแบบไม่เคยเป็นมาก่อน ผมได้พูดคุยกับผู้เล่นของยูไนเต็ดมาบ้าง ก่อนจะตัดสินใจย้ายมาที่นี่ และผมรอแทบไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ใส่เสื้อยูไนเต็ดลงสนาม สุดท้ายแล้วอูกาเต้จะเข้ามาช่วยยกระดับให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่ เราคงต้องให้เวลาเขาและรอดูกันยาวๆครับ และนี่คือเรื่องราวของมานูเอล อูกาเต้ จากอดีตเล่นกองหน้า สู่ปัจจุบันไล่หวดคู่แข่ง กลางรับขาโหดคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด